ผู้ที่ไม่มีความละอายนี่ ถือว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานไหม พระเราไม่มีความละอาย ถือว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานไหม แต่เป็นพระเป็นสมณะแท้ต้องละอายต่อบาปอกุศลที่จะเกิดขึ้น ละอายไม่กล้าผิดพระวินัยแม้แต่เล็กๆน้อยๆนี่คือพระนี่คือสมณะ จะค้านกันยังไงอ่ะแล้วจะอะไรมาสอนกันล่ะ ที่ด่าปู่ที่หาเรื่องหลวงปู่นี่ที่ท่านมหาหาเรื่องนี่ผมผิดพระวินัยข้อไหนท่านมหา ผมพูดตามธรรมตามวินัยเนี่ย รู้อย่างนี้ผมก็สอนอย่างนี้ ผมไม่ได้สอนผิดเพี้ยนจากพระธรรมพระวินัยนี่ หรือจะอะไรมาสอนกัน ผมไม่เคย แนะนำพร่ำสอนลูกศิษย์ลูกหา ให้นอกธรรมนอกวินัย ไม่ได้สอนให้ทำลายหลักธรรมหลักวินัย แม้แต่เล็กๆน้อยหรืออากัปกิริยาของพระของสมณะ โทรศัพท์โทรแก๊ปผมก็ไม่ได้เคยได้แนบหูใช้ ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เห็นเป็นตัวอย่างที่เลวๆจำๆผมไม่เคยทำ และผมก็ไม่ใช้ด้วย พี่นาวนะ ผมพูดชอบไหมล่ะ วาจาผมชอบไหมล่ะ แล้วจะบอกว่าเป็นวาจาไม่ชอบอีก พระเจ้าตรัสยังไงผมก็เอาอย่างนั้นตามนั้นตามนั้นตามนั้น ก็บอกว่าผมผิด ไม่ได้เรียนไม่มาหาประเทศทำไมว่าเห็นไหมล่ะ เป็นการช่วยพระพุทธศาสนาสมควรไหมล่ะ ผมเทศออกจากธรรมจากวินัยไหมล่ะ ทำไมต้องมีทิฏฐิมานะ ผมไม่ได้เทศเพื่อลาภสักการะความสรรเสริญเดือนหยอนี่ ผมเทศเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยปกป้องหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ ถ้าท่านมหาเป็นพระแท้ ที่ด่าผมนั่น ท่านเรียนมากๆท่านน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพุทธศาสนา เอาหลักธรรมหลักวินัยออกไปเผยแผ่ แล้วก็ทำตามนั้นเป็นตัวอย่างให้กับพุทธศาสนา นี่พระพุทธเจ้ามันจะอย่างนี้ศีล ที่เรียกว่าศีลวิสุทธิเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ในการเรียนในพระไตรปิฎก ได้ศึกษาดีแล้วอย่างนี้อย่างนี้ก็มาสอนที่ เวลาผมพูดอย่างนี้ ผมกลับเป็นผู้ผิด ที่ท่านมหาว่าไง ผมไม่เคยก้าวร้าวหมู่คณะครูบาอาจารย์นะ แต่ผมตำหนิ ผู้ที่ทำลายศาสนาเหมือนที่แย้มอย่างนั้นที่เป็นปริญญา9ประโยคเป็นเจ้าคณะภาค ผมตำหนิทำตามวินัยนี่ผิดได้หรือพ่ออาจารย์ หรือหมู่คณะบ้างไง ผมไม่ได้ตำหนินอกธรรมนอกวินัยนี่ จะพากันมีทิฏฐิมานะที่ ถ้าไม่มีทิฏฐิมานะสอนตัวเองให้เป็นพระเป็นสมณะก็ไม่ต้องทะเลาะกัน ต่างฝ่ายก็เคารพพระพุทธเจ้า อยู่ตามธรรมตามวินัยเนี่ยสมบูรณ์บริบูรณ์ เขาเรียนกันนี่ใช่ไหมล่ะ ยิ่งหมู่คณะยิ่งท่านมหานี่พระวินัยปิฎกมหาเรียนมาอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นี่ พระสุตตันตปิฎกก็เรียนมาสมบูรณ์บริบูรณ์ พระอภิธรรมปิฎกก็เรียนมาสมบูรณ์บริบูรณ์นี่ ยิ่งจะแตกฉานไม่ใช่เหรอ ยิ่งเรียนยิ่งเคารพ เหมือนองค์สังฆราช องค์ปัจจุบันและองค์ที่ท่าน ได้ ละขันไป หลายต่อหลายรูปไหนก็หลวงตาบัวงั้น ท่านก็เรียน ถึงเป็นไปเรียน3ประโยคนั้น ก็ไม่เห็นว่าเรียนแล้วท่านทำลายหลักคำสอนนี่หรือหมู่คณะ ท่านมหาที่ด่าผมว่ายังไง ก็เห็นแต่ท่านยกธรรมยกวินัยนี่ท่านก็เรียนมาปุ๊บนี่ พระวินัยปิฎกนี่แยกแยะอย่างละเอียดเลยอ่ะ พวกเราเป็นพระลูกพระหลาน ก็ต้องปฏิบัติตามที่เพราะว่าที่ท่านเรียนมา ศึกษาความรู้ ตามที่กำลังปัญญาของใครของมันแต่แบบอย่างที่พ่อแม่ครูอาจารย์เรียนมายกหลักคำสอนมาเราก็ต้องยอมรับ ยกเว้น พวกมีทิฏฐิมานะ พวกไม่ใช่มนุษย์ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ ผมก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย แต่ที่ผมพูดนี่ผมพูดชอบแล้ว นี่ศาสนาสอนแบบนี้ สอนให้พวกเรานี่ ลดละทิฏฐิมานะ ทำลายทิฏฐิมานะ การตามใจตัวเองต้องทำลายมันให้ได้ ปฏิบัติตามใจตัวเองมีแต่จมกับจม แต่ถ้าปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามีแต่ได้กับได้ คนละอย่างนะ เดี๋ยวนี้พวกเราปฏิบัติตามใจตัวเองไหม เหยียบย่ำหลักธรรมหลักวินัยนี่ตามใจตัวเองไหม มีความเคารพในศาสดาไหมมีความเคารพในครูในบางไหม ถ้ามีความเคารพในครูในบามีความเคารพในศาสดาจ้างก็ไม่กล้านอกหลักคำสอน นั่นแหละเป็นผู้มีสติ เห็นไหมล่ะพระอรหันต์ ในการทำสังคายนามีแต่พระอรหันต์ ต่างฝ่ายก็ต่างเรียนนะ เรียนแล้วนำมาเพื่อปฏิบัติ ศึกษาความรู้ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น สอนก็สอนตามนั้น ทางภาคปริยัติและภาคปฏิบัติ แต่เวลาท่านมหา ที่ศึกขาลาเพศไปนั้นทำไมจึงไม่นำมาเพื่อปฏิบัติ นี่แหละ เรียนเพื่ออะไร อยู่จนเป็นระดับ พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ 50-60 พรรษา แล้วได้อะไร ในการบรรพชาอุปสมบทมาตั้ง 50-60 พรรษา นั่นแหละ อย่าว่าแต่ 50-60 พรรษาเลย 30,000 พรรษาเหมือนชัมพุกะ ก็ไม่เห็นมีอะไรดีมาถ้าไม่ฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยตัวเองนั่นนะ นี่ก็ทำตามใจตัวเอง คิดอะไรก็ทำไปตามนั้นนึกตึกตองแล้วก็ทำไปตามนั้น 30,000 พรรษาเหมือนชัมพุกะมันก็ไร้ประโยชน์ไม่มีประโยชน์ ดีๆให้กับตัวเองเลย เวลาที่เจอเรื่องราวต่างๆที่น่าจะออกได้กลับออกไม่ได้ ต้อง จมไปตามทางโลกตามสงสารเขาว่า นี่พอกันถ้าเราจะพูดถึงตามความเป็นจริงก็นี่ ความเสื่อมของศาสนา เห็นไหมล่ะ ฝูงหงส์ทองห้อมล้อมอีกาเห็นไหมล่ะ พระเจ้าตรัสนี่ฝูงหงส์ทองห้อมล้อมอีกา พระสุบินิมิตของพระเจ้าประเสริฐที่โกศล ต่อไปในภายภาคหน้าพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่เป็นพระผู้ศีลเปรียบเสมือนอีกา พระเล็กพระน้อยผู้บวชใหม่ พอรู้เรื่องบุญเรื่องบาปอยู่บ้างเปรียบเสมือนหงส์ทอง ในภายภาคหน้าต่อไปศาสนาของเราตถาคตจะเสื่อมลงไป พระผู้หลักผู้ใหญ่จะเป็นพระที่ทุศีล พระเล็กพระน้อยพอรู้บุญรู้บาปอยู่บ้างพอได้กราบได้ไหว้ พอที่จะเปรียบเสมือนหงส์ทองบ้างเห็นไหมล่ะ เป็นไหมล่ะเป็นเหมือนที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไหมล่ะ ยิ่งปีนี้ มีแต่พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ร่วงไปร่วงไปร่วงไป จาก พระผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์ กลับกลายเป็นทิดกันไปแล้วนะ สึกตอนแก่ก็มี ไหนล่ะ ที่ว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไหนล่ะที่บอกว่ามาฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยตัวเองสอนตัวเองให้อยู่ตามหลักคำสอน ไม่ได้สอนตัวเองเลย นั่นแหละคือว่าปฏิบัติตามใจตัวเองไง อยากจะทำอะไรก็ทำยิ่งมีคนมากราบมาไหว้ยิ่งมีลาภสักการะความสรรเสริญเยินยอยิ่งสนุกในการทำชั่ว สนุกในการทำลายศาสนา พาหมู่พาพวก พาลูกศิษย์ลูกหาทั้งพระเถรเณรชีอุบาสิกาทำลายศาสนาได้อย่างสบาย เพราะมียศถาบรรดาศักดิ์มีลาภสักการะความสรรเสริญเยินยอมี คนไอ้เก่งทางด้านในสังคมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มียศถาบรรดาศักดิ์คอยดูแลยิ่งเหลือง เห็นไหมล่ะ เพราะอะไรนี่แหละเพราะไม่ฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยตัวเอง สันดานที่มันเลวๆทรามๆที่มีตั้งแต่เดิมตั้งแต่ที่เป็นเด็กที่ถูกพ่อแม่ตามใจ โตขึ้นก็ตามใจตัวเองมันมีเดิมๆอยู่แล้ว ยิ่งเพิ่มพูนพอกพูนจนไม่มีวันที่จะจบสิ้น หรือจะเอาอะไรมาค้านกัน โน่นในสมัยก่อนนั่น สมัยพุทธกาลนั่นโน่นพระไปอยู่ป่าโน่น พอบวชปั๊บโน่นเข้าป่าแล้ว นี่เงื้อมผาป่าไม้ป่ารกชัดป่าช้า ถ้ำ โคลนไม้ดูดิ ไปทำจิตภาวนา เพื่อละ สิ่งที่ตนเองได้กระทำตามใจมา พูดอย่างนี้มันชัดดี คือทำตามใจตัวเองมาตลอดตลอดมานั่งดูที่ตอนนี้นะจะละได้ไหม ละความคิดแค่นี้ละได้ไหม